สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ของวันศุกร์เราจะทำเป็นไข่ดาวหน้าชีสให้เด็กๆได้ทานค่ะ
จะเป็นไข่ดาวชีสค่ะรอบนี้ ก็เจียวไข่ก่อนนะคะ เจียวไข่เสร็จ แล้วก็จะเติมเกลือลงไปนิดนึงค่ะ เกลือลงไปนิดนึง รอให้เขาสุกนิดนึงค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็จะเติมด้วยชีสค่ะ อันนี้จะเป็นชีสนะคะ ชีสแข็งก็ต้องเอามาขูด ชีสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเติมด้วยพาสลีย์นะคะ ผักอบแห้ง โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เตรียมตักเสิร์ฟค่ะ นี่ก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคนนะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกคนคะ อาหารเช้า จะเป็นไข่ดาวหน้าชีสค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วย อันนี้ก็จะเป็นเคชับนะคะ หรือว่าซอสมะเขือเทศ โทมาโตเคชับ อันนี้ก็ซอสเหลืองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน อาหารเช้าจะทำง่ายๆนะคะทุกคนคะ อันนี้ไม่ต้องมีข้าวนะคะ กินแค่นี้เด็กเขาก็อิ่มท้องมากๆเลยค่ะ ไข่ดาวคนละ 2 ฟองค่ะ ช่วงเช้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเช่นเคยค่ะ โชคดีทั้งวัน เฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์แล้วนะคะทุกคน พรุ่งนี้ก็ได้พักผ่อนกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ